สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถครอบครัว 7 ที่นั่งดีเซลเทอร์โบคันนี้สภาพงามๆ1ใน100ไม่เคยชนครับสวยทั้งนี่เลยครับเลขทะเบียนก็สวยสวยทั้งคันครับสภาพงามๆนะครับ 198,000 บาทผ่อน 4,700 โดยประมาณนะครับผ่อน 4 ปีรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ นี่เลยครับ Chevrolet Captiva SUV 7 ที่นั่ง 2.0 ดีเซลออโต้เทอร์โบขับ 2 ปี 2010 ครับรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับเทอร์โบโรงงานสภาพงามให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ6ตอง2ครับสวยยันเลขทะเบียนเลยครับ 198,000 บาทนะครับรถสวยมากๆนะครับไม่เคยชนหน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับนะครับใช้งานแล้ว 180,000 กิโลเมตรนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับใครที่กำลังหารถครอบครัวนะครับ Captiva เป็นรถครอบครัวราคาดีงามสภาพยอดเยี่ยมคันนี้ดูแลดีสุดๆสภาพงามๆ1ใน100ครับ7ที่นั่งแอร์3แถวจอ Android ครบสมบูรณ์ระบบไฟฟ้าใช้งานได้เลยครับ ถามว่า Captiva อู่เยอะไหมบอกเลยครับอู่เยอะอะไรเยอะและเป็นดีเซลเทอร์โบแรงประหยัดสุดๆแน่นอนครับเครื่อง 2,000 ดีเซลออโต้เทอร์โบจอ Android ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับสวยยันเลขทะเบียนเลยครับบอกเลยคันนี้สุดคุ้มนะครับถ้าท่านกำลังหา7ที่นั่งหารถครอบครัวหา SUV คันนี้สวยสมบูรณ์สุดๆเลยครับกับราคานี้นะครับหาไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับรีบพิจารณารีบจับรีบจองนะครับผมจะส่งให้ท่านได้เลยครับรถพร้อมใช้สุดๆนะครับกับรถสวยๆสภาพดีๆคัดและเช็คมาเรียบร้อยคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงครับ ผมศึกษา Captiva มาเกือบ2ปีแล้วครับที่เป็นตระกูลของเชฟโรเลตผมศึกษาหมดเลยครับว่าอะไหล่และการซ่อมบำรุงดูแลเขายังใช้งานกันอยู่ได้และอะไหล่ราคาแพงมีอู่หรือเปล่า มีแน่นอนครับอะไหล่เยอะดูแลง่ายใครเข้าใจมาทางเชฟ Captiva นะครับรับรองสุดคุ้มกับราคาและสภาพและคันนี้ดูแลมาดีมากๆไม่ได้โม้นะครับไม่ใช่แค่อยากขายนะครับ ผมศึกษารถตั้งแต่มัธยมจนปัจจุบันอายุ42ครับ บอกเลยว่าผม ไม่แค่อยากขายอย่างเดียวนะครับอยากให้สมาชิกได้รถสวยๆได้รถที่มีคุณภาพไม่จกตานะครับและคันนี้นะครับใครหา SUV หารถครอบครัวนะครับ ฝากจากใจเลยครับว่าสุดคุ้มและก็ใช้งานได้เลยครับรถสวยไม่เคยชนสวยทั้งภายในภายนอกช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ทุกระบบนะครับอยู่มีนบุรีมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับรถพร้อมใช้จริงๆนะครับจริงๆครับสวยยันเลขทะเบียนเลยครับ6ตอง2นะครับให้ไปเลยครับราคาสภาพรับไปเลยครับ 198,000 บาทนะครับใครจะผ่อนก็อาจจะมีวางดาวหน่อยนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถของเชฟติว่า ด้วยระบบของไฟแนนซ์ก็จะไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเข้าใจสภาพกับราคานี้ ถือว่าเจ๋มสุดๆนะครับแอดมินอยากขายเลยครับ เพราะว่ามันดีครับ ใครที่หาอยู่นะครับ คุ้มมากๆ คุ้มสุดๆ หาสภาพนี้ถ้าเจอที่อื่นเปิดประมาณ 239,000นะครับ ผมเปิดแค่นี้พอครับ 198 ผ่อน 4,700 โดยประมาณผ่อน 4 ปี มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ